วันนี้ เรามาที่ อู่อาร์ตกาลาดนะครับ เราจะเอาน้องลูกว่ามาอัปเกรดช่วงล่างกันหน่อย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า เราจะทำอะไรกับมัน
ใช่
อ่ะ นี่
ดีแล้วนานๆไปค่อยใส่มีตังค์ค่อยใส่นะ
หนึ่งเลยนะ
อันนี้มัน
เราจะเปลี่
ได้แล้ว
ยนบูทล้อหลัง
แต่ถ้ามันนุ่มแล้วมันหนึบอะแปดก่อนว่าเบอร์ไหนดีสุดแค่นั้นแหละ
นี้เราก็จะจัด PROFENDER Air แล้วก็บูทหลังหนึ่งชุดนะ เดี๋ยวช่างเปลี่ยนอะไรก่อนครับเนี่ยโช้คหรือว่าบูทก่อน
เปลี่ยนบูก่อนพี่
เปลี่ยนบูทก่อนนะเดี๋ยวถอดบูทมาเทียบกันก่อนก็ สำหรับสีรถ ไปออกทริปมาใหม่ใหม่กริป เราก็ไปให้น้องอั้นเขาช่วยจัดการ ล้างให้เนาะรีวิวให้ร้านก็หน่อย งดงามมาก ล้างเหมือนออกใหม่เลย ดูข้างในได้
ไอ้ขายของรุ่นแบบได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
นี่
เคยลองยัง
โคตรดี เป็นการเก็บรายละเอียดที่สุดยอดมาก
แปลก ขายยังว่ารู้ไม่ถูกมีคนขายคนขายเยอะ แมวให้หนังซื้อมา
สำหรับไอ้เจ้าของที่เราจะยัดใส่เข้าไปนะครับ มันทำมาจากสแตนเลส ก็จะ แก้ปัญหา ที่ติดมากับรถได้นะ
ก็สำหรับผมนะครับ ก็ออกเดินทางมาหลายทริปแล้ว ก
การขี่ทางไกลเนี่ยช่วงล่างดีจริงเลย
็พอเข้าใจตัวเองได้ว่าอยากได้รถที่ช่วงล่างที่มีประสิทธิภาพที่ดี ให้ support กับการขับขี่ของผม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดความเมื่อยล้านะครับ
โคตรเพลินอะ
ผมก็มองว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยทีเดียวสำหรับการที่จะต้องอัปเกรดช่วงล่าง
จะมีซีของมันอยู่
นี่ของชุดใหม่ที่จะใส่เข้าไป นี่คือของเก่าที่เราจะต้องเปลี่ยนออกนะฮะ ดูจาก diameter หรือว่า ความกลมโตของมันนะ ผิดกันเยอะเลย ปรื๊บ เห็นชัดๆ
เครื่องเดิมขี่ดีสุด
สำหรับโช้คที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า PROFENDER AIR นะครับ ก็จะเป็นตัวกลางเนาะ ก็ ลดขนาดความสูงจากโช้คเดิม 430 มาเป็น 400 มิลลิเมตรนะครับ
แผลเก่าจะไว้แม่ เออ จะทำให้ลูกสาวไอ้บ้านโน้น
สำหรับอู่อาร์ตกาลาดนะครับ ก็เบอร์โทรตามที่ถ่ายไว้ให้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอแกลงครับ เจ้าของอู่ใจดีใจเย็นให้คำแนะนำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ จากประสบการณ์ของช่างโดยตรงเลยนะครับ
เออ ฟิลลิ่งเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองขึ้นตัวหน้าแล้วลองให้มันเด้งยุบตัวขึ้นตัวดูนะ ยึด
ครับ
ไหมไม่เรื่องเลย เนี่ย เออ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เนี่ยนะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมไม่เด้งเลยเห็นไหมเฮ้ย นี่พี่ลองขี่ลูดหลุมแบบเร็วๆแล้วก็เอ้ย ลื่นเลยเด้งดีเลย นี่ ขอบถนนปึ้งนะไม่รู้เรื่องเลย มาลูดเนี่ย นะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เออ
ในส่วนของการทดสอบแบบบ้านๆของผมนะครับ ผมก็ให้คุณแม่บ้านซ้อนท้ายออกมาด้วย แล้วก็พยายามขี่ไปบนถนนที่มัน ขรุขระบ้างเรียบๆบ้าง เพื่อดู การทำงานของโช้คนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ก็อาจจะต้องบรรทุกของไปด้วย แล้วก็ ให้คุณแม่บ้านซ้อนไปด้วยทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าออกทริปหน้าถ้าไม่ลืมผมก็จะมาพูดถึงเจ้า โช้ค PROFENDER AIR ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ สำหรับรอบนี้ผมก็ขี่ทดสอบช้าๆแถวๆบ้านไปก่อนก็แล้วกัน ผล ก็คือเป็นที่น่าพอใจ นะครับ ก็ตอบโจทย์ของผมเลย ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ติดตั้งทั้งบูทล้อหลังและรวมโช้คด้วยนะครับ ก็ช่างอาร์ตก็คิดกับผมมาในราคา 8,800 บาท ก็เป็นราคาบูทซะ 900 ที่เหลือก็เป็นราคาโช้คเนาะ ก็ราคามิตรภาพเลยครับสำหรับของคุณภาพเกรดขนาดนี้
แสดงว่าใช้กันเยอะ ตอนนี้ก็น่าจะ ยอดเยี่ยมแล้วสำหรับผม ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะทำให้ผมเดินทางในการออกทริปได้ดีขึ้น ดีมาก คือมันลดการกระเด้งกลับนะฮะการทำงานของการ rebound มันดีมาก ก็คือ ผมพอใจมากฮะ นี่ก็มาดูอีกอันนะครับ ที่ไปจัดการมาวันนี้ ก็ไปให้น้องที่เขารับล้างมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะล้างให้ สีนี่แบบอิน เรามาดูการเก็บรายละเอียด ของน้องเขาเนาะ
ก็ต้องขอฝากผลงานของน้องอั้นเขาไว้ด้วยนะครับ เขารับล้างรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งน้องเขาก็เป็นคนรักรถ ก็คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะครับ เก็บทุกซอกทุกซอย ทุกมุมได้เป็นอย่างดีสะอาดมากครับ ชอบเลยครับแบบนี้